อันนี้ก็ไม่ทราบเอออันนี้ก็ไม่ทราบ
โอ้แซะกระบะครับ โดยแซกผมเซอร์ เอ้า
เอ้า
จก มาได้ใส่
สวัสดีครับตี
มาได้ใส่มาได้ใส่ ฮะ
บ่บอก
มาได้ใส่ไง
บ่
โอ้
บ่บอก <laughs> จุก
โจก มาได้ใส่มาได้ใส่ ฮะฮะ
เมืองสีสองถ้ำ
เมืองสีทองคำ
อืมไปมาเมืองสีสองถ้ำ
โอ้มาพร้อมฝนนี่นะ
แม่น
เอาฝนมานำให้ยัง
ฝนมาน้ำ โอ้ยฝนมาเศร้าแล้ว
ใช่ไหม
แม่นไปไปปักตะไคร่ว่ากัน
เยอะฝนตกน้ำตกท่าตกไม่มีหยุดครับ นี่ก็ประมาณสามเที่ยวแซะกระบะที
เศร้าแล้ว เจ็บพ่อออยเอเย่นี่
อืม
แล้วไม่เหลือกันเนี่ย รถไม่
เอามาดูที่บ่อกันบ้างครับผม บ่อใหม่ขุดวันแรกพี่น้อง ฝนก็ตกเลย ไปแล้ว ฝนนี่หยุดแล้วครับ นี่ครับบ่อใหม่ไม่รู้ว่าขุดลึกเท่าไหร่นะพี่น้อง โอ้หน้าดินสวยๆเลยจ้า เป็นดินทรายด้วยอ่ะ มันจะกระเด้ากระเด้าหน่อยนะพี่น้อง โอ้ฝนนี่เริ่มหยุดแล้วครับ ไม่รู้จะตกมาทำไม ตุ้ม ฝนตกแค่ไหนก็วิ่งครับถ้าวิ่งได้ สู้ไม่มีถอย ทีมงานน้ำกลิ่น <laughs> ฝนตกก็ประมาณตีสองแล้วครับผม หน้าดินสวยๆเลยจ้าเจ้าของที่ขุดสระแล้วก็เอาดินครับ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะเขาบอกสองร้อยเที่ยว เอ้า เอ้าแซก เฮ้ย มาแล้วแซกผมเซอร์ ถนนลื่น ลื่นหญ้าหญ้ามันลื่น <laughs> อยู่กับเจ้า โดมแก้ว เอส เค ร้อย ของทีมงานดัมกรีนครับ ไป โอ้มีฟรีมีฟรี ไปแล้วเสียเกาะ โอ้ โอ้ ตกใจเพิด เอา แซกไปเลยแซก โอ้กระเด้าครับ
โอ้ ไม่อย่างนี้ รถเบาอ่ะติดกับเขาอ่ะ
โอ้ อันตรายอันตราย โอ้ เป็นดินทรายก็เด้าครับ
มันเป็นไรครับ สายเดาครับ
เฮ้ย
มักเดามักเดา
โอ้
ว้าวว้าวพี่ โอ้ ฟ้าอยู่ไปทั้งหมดแกง
ฮะ
ถือฟ้าหลวมไปนึกแกงสี ถือฟ้าหลวมไป รถตัวแค่ติดกับเขาเลย เขาเดาเลยเนาะ
ครับ เพิ่มมาอีกสี่สิบแรงครับ จากร้อยเจ็ดหานี่เป็นสองร้อยกว่าเลยครับสบายเลยครับ
อันนี้ไม่ได้เติมพลัง ต้องใช้ แรงแรงหาย
<laughs>
ท่านสองเขาพี่แซกนี่สองร้อยสิบนี่ เพิ่มไปอีกนี่สี่สิบแรงเลยนะครับ
เอาไปเห็นมันมีจะกัด
ครับเป็นสองร้อยห้าสิบแรงเลยนะตอนนี้
เจ้างานที่เลย อันนี้ยังยังไม่แห้งกว่าไหนนะ
ครับ
ถ้าอื่นมันบ่ค่อยติดปานใดนะ แต่ขั้นนี้เลยเนี่ยผู้หญิงก็บ่ค่อยแห้งปานใดวะ
แปด
ไอ้สดสื่อ
อึมซึมอึมซึม พี่แซมทำอะไร ว้า โอ้
โอ้ โอ้ แลกกันมาครับ ไอ้แลกกับปุ๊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 บ
บอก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 
อ๋อบนฟอก
ครับไรยุ่ง
ไรยุ่ง ไรยุ่ง
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ
ยังนะเจ้าใส่
เอาอยู่บ้าน
เราอยู่บ้านเนี่ยโพดบ่ ตั้งกันมันน้ำเลย
อะไรอย่าง
เอาตั้งมาพุ่ง
อ้าวช่างเขียวไปเลย
ไหน
มองไม่เห็น
ตั้งมาพุ่งมากินนะ
โอ้เช็ดกระจกก่อน
ตั้งมา
แล้วนี่แบบ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปสั่ง
ระบบเช็ดกระจกนี่ระบบมือครับ
ก็ได้เดี๋ยวโทรไปสั่งเลย เอาตามมาพุ่ง
พวกไปตั้งเลยก็ได้เดี๋ยวผมเอามา
เออ บรรยากาศอะไรครับ
พอดีผมไปเอารถพร้อม
ฮะ
ผมไปเอารถพร้อม
เอารถปลอมเหรอ
เดี๋ยวถ้าผมไปเอากระเป๋าก้อนค่อยมาเอารถรถเจ้าจอดอยู่เสร็จ
อยู่บ้านพี่เล็ก
นะ
อยู่บ้านตาเล็ก
ใจหายนะ บ่บ่บ่ผ่านกันเนี่ยบ่ผ่าน
สู้กันนี่ว่าไง
อืม คันนี้แรงฮะ เอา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 อีกรอบหนึ่ง
เอาอีกรอบนึงก็คือเก่าล่ะมันบ่ให้เหยียบ เหยียบสังเก่า
กันนี่ กันนี่พ่อพาน
อันนี้อันนี้
ต้องกันนี่
อันนี้ไม่ต้องจูนแล้วต้องเอาสี่สิบไปให้คนกินละให้คนขับ
เพิ่มเติมมา
เพิ่มเพิ่มแรงหน้า
เพิ่มแรงม้า
มาแต่ยามแรง
ต้องเหยียบจังหน่อยไหมอาจารย์แจกเครื่องสีพ่อพานเนี่ยนี่
อืม
อืมเออ
เออ
เอ๊
เออ
อ่า
ย่องว่าไดย่องว่าได
อันตรายเลยนะ
อันตรายนะ
ที่เดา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 เลย ก็ขาดตึมเลยนะ เมื่อบ้านเมื่อบ้านนั่น มองตีโตจอดรถมองตี เป็นหลุมนะนะเออแล้วตุ้มสร้างอย่างเร็วเลยเหรอ
ครับ
นี่เข้ามาทำทางเลยนะเว้ยเข้าขาด เออย่านย่านมาก็เข้าขาดอยู่กันมาโอ้ เอ็ดเป็นหลุมอะไรเลยนะ
เดี๋ยว
เสียว
เดี๋ยวข้างหลังเลยเหรอ
เราก็เสียวผู้เดียวนะ <laughs> ปืนมาเสียวเสียวได้มาก็เออ
ปืนมาปานไหน
มันมีประวัติเนาะเคยขาดเนาะขาดดู
เคยขาดรู้เลยเหรอ
อืม โอ้มือมือแรงใส่อันนั้นติดรถมาน้ำเด้อ มือใส่เผาเผาขาดมาติดรถน้ำเด้อ
ไปแล้วแซก
ตัวที่ประตูมาสินะ ตัวที่ยาวเด้อ ประตูเราเป็นเออ
ไอ้
ตัวยาวเด้อมันเป็นตัวสั้น
ไป
ตัวไหน
โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไปยัง ไปไป จะไปยัง
ไปลงนรกถ้าเธอที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ
ไปไป
เวลาของเธอหมดแล้
ใครบอกให้ร้องเพลง
ว
ฮะ ใครบอกให้ร้องเพลง
ไปไป
โอ้โห ทางครับ อ้าว
ยังเอ๊ะ
ยังอีก
สุดได้นั่น มาผ่านมาผ่าน มาผ่านมาผ่าน
โอ้แดดออกแล้ว ไปเอารถไถกัน โอเค คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ